สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมการรายงานสถานการณ์และคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ผ่านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้เริ่มจากการรายงานสถานการณ์นะครับฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีไปจนถึงปานกลางนะครับในหลายพื้นที่สำหรับพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคเหนือและพื้นที่ภาคอีสานนะครับ สถานการณ์โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากถึงดีนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับสถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากตอนนี้การระบายอากาศที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้านะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังนะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่อาจจะปิดทับนะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ดีมากนะครับสำหรับพื้นที่สิบเอ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับแนวโน้มสถานการณ์นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคใต้นะครับที่แนวโน้มสถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับจึงอยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับในการลดการปลดปล่อยฝุ่นละอองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่ทุกท่านนะครับต้องหมั่นบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของท่านนะครับให้อยู่ในสภาพดีอย่างสม่ำเสมอนะครับรวมถึงที่สำคัญเลยก็คือลดการเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับ สำหรับ การแก้ไขปัญหาเพื่อ ลด ฝุ่นละอองนะครับ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือว่าคสมกนะครับได้มีการเข้มงวดการตรวจวัดค่าควันดำรถโดยสารทุกคันทุกวันนะครับซึ่งหากพบว่ามีค่าควันดำที่เกินมาตรฐานเนี่ยก็จะนำรถเข้าส่งซ่อมบำรุงทันทีและดำเนินการตรวจเช็คสภาพรถโดยสารให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็รวมถึงมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายหัวฉีดไส้กรองไอเสียไส้กรองอากาศเสียท่อพักไอเสียและล้างทำความสะอาดท่อไอเสียของรถโดยสารต่างๆนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมและการเกิดการปลดปล่อยของฝุ่นละอองครับ สุดท้ายนะครับทุกท่านสามารถรับชมและติดตามข้อมูลข่าวสารที่สำคัญได้ผ่านศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษและพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ